بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนที่แล้วนะครับถึงความสำคัญและสาเหตุอะไรทำไมพวกเราถึงต้องเรียนรู้ในเรื่องราวของหลักความเชื่อมั่นหรือหลักของอะกีดะห์นะครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับซึ่งบทนี้มีหัวข้อว่าฟีบายานิมะซอดิริลอะกีดะติวะมันฮะญิสซะลฟิฟีตะละกีฮานะครับนั่นก็คือบทนี้จะเป็นบทที่อธิบายถึงแหล่ง ข้อมูล ในเรื่องของอะกีดะห์ว่าเราจะเอาอะกีดะห์มาจากไหนหลักความเชื่อของเราเนี่ยเราจะเอานำมาจากไหนและแนวทางของบรรดาชาวซะลัฟนะครับในการที่จะรับเอา หลักความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยพวกเขามีแนวทางกันอย่างไรนะครับ เชคซอเลห์ ฟาวซาน ฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวบอกว่าอัลอะกีดะตุตอกีฟียะห์นะครับท่านบอกว่าหลักความเชื่อนั้นหรือว่าหลักอะกีดะห์นั้นเป็นสิ่งที่จะต้องหยุดอยู่เพียงแค่นั้น หมายความว่าอะไรจะเพิ่มมากไปกว่านั้นได้ไหมไม่ได้แล้วจะลดจะตัดทอนให้น้อยลงก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องหยุดอยู่เพียงเท่านั้นมีเท่าไรก็เชื่อเท่านั้นนะครับฟะลาตัสบุตุอิลลาบิดะลีลินมินัชชาริอ์ดังนั้นจะไม่ยอมรับในเรื่องของหลักความเชื่อมั่นนอกเสียจากจะต้องมีหลักฐานจากอัชชาริอะห์จากผู้บัญญัติศาสนาคือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลามะศรฮุนฟีฮาลิรรอยีวัลอิจติฮาดและเรื่องหลักความเชื่อมั่นเนี่ยหรือหลักอะกีดะห์เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะเอาความคิดของเราหรือจะใช้การวินิจฉัยการอิจติฮาดมาวินิจฉัยว่าอ๋อควรจะเชื่อแบบนั้นควรจะเชื่อแบบนี้ไม่ได้วะมินซัมมะนะครับเชคบอกว่าฟะอินนะมะซอดิรฮามะคซูเราะตุนอะลามาญาอะฟิลกิตาบิวัสซุนนะห์โดยเหตุนี้เองนะครับ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมาซอดิรอฮาแปลว่าแหล่งข้อมูลในเรื่องของอะกีดะห์จึงถูกจำกัดอยู่เพียงแค่สิ่งที่มีรายงานมาจากอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอะไรพี่น้องถึงต้องมาแค่เพียงแค่สองอย่างลิอันนะฮูลาอะฮัดอะอ์ละมุบิลลาฮิเพราะว่าไม่มีใครเลยที่เขาจะรู้จักอัลลอฮ์ ดีใช่ไหมครับวะมายะญิบุละฮูและไม่มีใครจะรู้ว่าสิ่งใดที่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติกับอัลลอฮ์ดีวะมายุนะซิฮุอันฮุมินัลลอฮ์และไม่มีผู้ใดที่เขาจะรู้ว่าเราจะต้องให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องใดบ้างดียิ่งไปกว่าอัลลอฮ์ตะอาลา ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าไม่มีใครที่จะรู้จักอัลลอฮ์จะรู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติกับพระองค์อย่างไร จะจะรู้ว่าเราจะต้องให้ความบริสุทธิ์ต่อพระองค์อย่างไรไม่มีใครจะรู้ดียิ่งไปกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเราถึงจะต้องนำหลักความเชื่อมาจากอัลกุรอานหนึ่งสองวะลาอะฮัดบะอดัลลอฮิอะอลัมุบิลลาฮิมินรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ไม่มีผู้ใดหลังจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงรู้ดีที่สุดและไม่มีผู้ใดหลังจากอัลลอฮ์ที่จะรู้จักอัลลอฮ์ยิ่งไปกว่ารอซูลของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลิฮาซากานะมันฮะยุสซะลฟิศศอลิฮ์โดยเหตุนี้เองแนวทางของบรรดาซะลาฟุสศอลิฮ์หมายถึงใครบรรดาชาวซะลัฟหมายถึงบรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบิอีนบรรดาอัตบะอัตตาบิอีนที่ดีงามที่เป็นคนที่ดีเพราะในยุคสมัยซะลัฟเนี่ยก็อาจจะมีคนที่ไม่ซอและห์เป็นคนตอและห์หมายความว่าอะไรคนไม่ดีนะใช่ไหมครับแต่ในที่นี้ที่เราพูดถึงหมายถึงอัสซะลัฟอัสซอลิฮ์ที่ดีงามومن تبعهم في تلقي العقيدات مقصورا على الكتاب والسنة โดยเหตุนี้แนวทางของบรรดาชาวซะลาฟุสซอและห์และบรรดาคนที่ปฏิบัติตามแนวทางของชาวซะลัฟเนี่ยพวกเขาจึงรับเอาอะกีดะห์และถือว่าแนวทางนั้นจะต้องเป็นแนวทางที่ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่อัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะครับเชคจึงบอกฟะมาดัลละอะลัยฮิลกิตาบุวัสสุนนะตุฟีฮักกิลลาฮิตะอาลาอามานุบิฮิโดยเหตุนี้เองสิ่งใดก็ตามที่อัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านรอซูลได้บ่งชี้ได้ยืนยัน ใช่ไหมครับได้บ่งบอกว่านั่นคือสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติกับอัลลอฮ์นะบรรดาชาวซะลัฟจึงศรัทธาต่อสิ่งนั้นวะอะตะกอดูฮูและยึดมั่น เชื่อมั่น ในสิ่งนั้นวะอามิลูบิและปฏิบัติตามสิ่งนั้นวะมาลัมยะดุลอะลัยฮิกิตาบุลลอฮิวะลาซุนนะตุรอซูลิฮินะฟาวฮุอานิลลาฮิตะอาลาวะรฟะดูฮุและสิ่งใดก็ตามที่กิตาบุลลอฮ์คืออัลกุรอานเนี่ยและสุนนะของท่านรอซูลไม่ได้บ่งชี้ถึงเรื่องเรื่องนั้น บรรดาซอฮาบะห์จะปฏิเสธและไม่ยอมรับ นะฟาวจะไม่ยอมรับรฟะดูและปฏิเสธ วะลิฮาซาลัมยัฮซุลบัยนะฮุมุคติลาฟิฟิลอิอติกาดและด้วยเหตุนี้เองในระหว่างบรรดาชาวซะลัฟจึงไม่มีการขัดแย้งกันในเรื่องของหลักความเชื่อ บรรดาซอฮาบะห์ บรรดาตาบิอีนบรรดาอัตบะอัตตาบิอีนที่อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องไม่ขัดแย้งกันพี่น้องในเรื่องของอะกีดะห์ บรรดาซอฮาบะห์ไม่ขัดแย้งกันนะครับในเรื่องของอุซูลนะในเรื่องของพื้นฐานใช่ไหมครับในเรื่องของบรรดาใครพี่น้องบรรดา ตาบิอีนท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ท่านอิหม่ามมาลิกท่านอิหม่ามชาฟิอีท่านอิหม่ามอะห์มัดมีอะกีดะห์เหมือนกันเป็นมีอะกีดะห์เดียวกันไม่มีความแตกแยกและแตกต่างกันบัลกานะตอะกีดะตุฮุมวาฮิดะห์มีนำซ้ำอะกีดะห์ของพวกเขาของพวกท่านเหล่านั้นจึงเป็นอะกีดะห์เดียวกันวะกานะตญะมาอะตุฮุมวาฮิดะห์โดยเหตุนี้เองเมื่อมีอะกีดะห์เดียวกันจึงทำให้พวกเขานั้น เป็นญะมาอะห์เดียวกันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน لأن الله تعالى تكفل لمن تمسك بكتابه وسنة رسوله باجتماع الكلمة นั่นก็เพราะว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พระองค์รับรองแล้ว อัลลอฮ์ ตะอาลารับประกันแล้วว่าอัลลอฮ์ ตะอาลาพระองค์จะทรงช่วยเหลือคนที่ยึดมั่นตามกิตาบุลลอฮ์ตามอัลกุรอานตามสุนนะห์ของท่านรอซูลอัลลอฮ์ตะอาลาจะทำให้พวกเขานั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันวัสซาวาบิฟิลมุอ์ตะกัดจะทำให้พวกเขานั้นมีความเชื่อที่ถูกต้องวัตติฮาดินมันฮัจจะทำให้พวกเขานั้นอยู่บนแนวทางเดียวกันอัลลอฮ์บอกว่าในอัลกุรอานบอกว่าวะอะตัซิมูบิฮับลิลลาห์และพวกเจ้าทั้งหลายจงจับยึดมั่น ยะติซอม จงยึดมั่นด้วยกับสายเชื่อของอัลลอฮ์หมายความว่าอะไรยึดมั่นอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ฮับลิลลาห์หมายถึงดีนิลลาห์ญะมีอันทั้งหมดพวกเจ้าทั้งหมดวะลาตะฟัรรกูและพวกเจ้าอย่าได้แตกแยกกันนั่นเพราะนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเมื่อไรก็ตามที่เรานั้นหัวใจของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันศาสนาของเรามันก็จะดีงามไปด้วยดุนยาของเรามันก็จะดีงามตามกับความความ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพวกเรานะครับอัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานอีกอายะหนึ่งบอกว่าฟะอิมมายะตียันนะกุมมินนีฮุดาอัลลอฮ์บอกว่าแล้วถ้าหากว่ามีทางนำมาจากข้ามายังพวกเจ้าเนี่ย ฟะมันิตตะบะอะฮุดายะดังนั้นผู้ใดที่ปฏิบัติตามแนวทางของข้าทางนำของข้าฟะลายะดิลลุวะลายัชกอเขาจะไม่หลงทางและเขาจะไม่รับจะไม่ได้รับกับความยากลำบากนะครับเชคฟาวซานบอกว่าวะลิซาลิกะซุมมูบิลฟิรกะตินนาญียะโดยเหตุนี้เองพวกเขาเนี่ยหมายถึงใครหมายถึงบรรดาซอฮาบะห์บรรดา ตาบิอีนบรรดาอัตบะอัตตาบิอีนจึงถูกเรียกว่ากลุ่มที่รอดอัลฟิรกะอันนาญียะ لأن النبي صلى الله عليه وسلم شهد لهم بالنجاة حين أخبر بافتراق الأمة إلى ثلاث وسبعين فرقة นั่นก็เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันเอาไว้ว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับกับทางรอดแปลว่ารอดพ้นจากการลงโทษในไฟนรกเนี่ย ตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งข่าวว่าประชาชาติของท่านรอซูลเนี่ยจะแตกออกเป็นเจ็ดสิบสามกลุ่มเจ็ดสิบสามจำพวกกุลลุฮาฟินนาริอิลลาวะฮิดะโดยทั้งหมดนั้นจะต้องอยู่ในนรกทั้งหมดนอกจากเพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นวะลัมมาซุอิลาอันฮาดีนวาฮิดะแต่เมื่อท่านรอซูลถูกถามถึงกลุ่มเดียวที่รอดเนี่ยพวกเขาเป็นใครนะครับท่านรอซูลบอกเฮียมันกานะอะลามิสลิมาอะนะอะลัยฮิลยอมวะอัศฮาบีกลุ่มที่รอดคือกลุ่มที่เขาได้กระทำได้เชื่อเหมือนกับสิ่งที่ฉันได้เชื่อและปฏิบัติในทุกวันนี้และสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ของฉันได้เชื่อและปฏิบัติดังนั้นใครอยากรอดให้ปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติได้ยึดถือได้เชื่อมั่นและสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ได้เชื่อมั่นนะครับเชคจึงบอกว่าวะกัดวะกะอะมิสดากุมาอัคบะรบิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสิ่งที่ท่านรอซูลเคยพูดเอาไว้เคยบอกเอาไว้มันเกิดขึ้นจริง ตรงตามนั้นแล้ว فعندما بنى بعض الناس عقيدتهم على غير الكتاب والسنة นั่นก็คือตอนที่ว่าคนบางคนเนี่ยเขาได้ยึดถือหรือเชื่อมั่นหรือเอาอะกีดะห์ของเขาเนี่ยไม่ได้นำมาจากอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านรอซูลเนี่ยแล้วเอามาจากไหนพี่น้องเชคบอกมินอิลมินกะลามวะกวาอิดินมันติกคนบางคนเนี่ยเอาความเชื่อหรือหลักความเชื่อมั่นหรือเอาหลักอะกีดะห์เนี่ยเอามาจากอิลมินกะลามเอามาจากแนวทางของพวกมุตะกัลลิมีนแนวทางของคนที่ไม่ได้เอาอะกีดะห์มาจากอัลกุรอานไม่ได้เอามาจากสุนนะห์แต่เอามาจากวิถีทางที่พวกเขาคิด ขึ้น ใช่ไหมครับสองเอามาจากกฎเกณฑ์ของพวกตรรกะ พวกนักตรรกะวิทยา ใช่ไหมครับเชคบอกอันมารูไซนี้ซึ่งทั้งสองแนวทางนี้เป็นสองแนวทางที่ได้รับการตกทอดมาจากอันฟาลาซิฟะติลยูนานมาจากพวกนักปราชญ์ นักปราชญ์อะไรพี่น้องนักปราชญ์กรีกปรัชญากรีกโบราณนั่นเองใช่ไหมครับสมัยก่อนเนี่ย พวกกรีกเนี่ยในยุคสมัยก่อนพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่บูชา รูปเจเวตบูชาเทพเจ้าใช่ไหมครับพวกเขามีความเชื่อ ที่มันผิดเพี้ยนใช่ไหมครับโดยใช้หลักตรรกะหรือใช้ปรัชญาของพวกเขาเนี่ยซึ่งในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันมีการนำหนังสือของพวกกรีกโบราณเนี่ยในยุคสมัยอับบาซียะห์เนี่ยมีการนำหนังสือของพวกนักปรัชญากรีกโบราณเนี่ยเอามาแปลเป็นภาษาอาหรับคราวนี้มันจึงทำให้ยุคสมัยหลังเนี่ยคนได้รับผลเสียหรือได้รับผลร้ายมาจากตำราที่ถูกแปลเป็นภาษาอาหรับก็คือตำราของพวกกรีกของพวกนักปราชญ์ในยุคสมัยก่อนพอเขาเอาเอาเอาเข้ามาใส่ในศาสนาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอามาใส่ในเรื่องของความเชื่อหลักอะกีดะห์แล้วมันก็เลยทำให้เกิดอะไรพี่น้องเชคจึงบอกว่าฮัศลันฮิรอฟฮัศลันอินฮิรอฟวัตตะฟัรรุกุฟิลอิอติกอดมันจึงทำให้เกิดการหันเหออกไปจากแนวทางที่ถูกต้องหันเหออกไปจากความเชื่อที่ถูกต้องทำให้เกิดความแตกแยกความแตกต่างกันในเรื่องของหลักความเชื่อมิมานะตะจะอันฮุคติลาฟุลกะลิมะและสิ่งที่เกิดขึ้นที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือทำให้เรานั้นไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันวะตะฟัรุกุลญะมาอะห์มันทำให้สังคมเนี่ยญะมาอะห์ของเราเนี่ยแตกเห็นไหมครับวะตะซัดดุบินาอิลมุจตะมะอิอันอิสลามีและสิ่งที่เลวร้ายที่มันตามมาก็คือทำให้โครงสร้างของสังคมมุสลิมเนี่ยมันร้าวฉานมันทำให้เกิดการแตกร้าวทำให้เกิดรอยร้าวเกิดขึ้นในโครงสร้างของสังคมมุสลิมฉะนั้นผลมาจากอะไรพี่น้องผลมาจากการที่เราไม่เอาความเชื่อหรือหลักอะกีดะห์ไม่เอามาจากอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านรอซูลเท่านั้นเราเอาไปเอามาจากพวกมุตะกัลลิมีนเราไปเอามาจากแนวทางของพวกตรรกะวิทยาหรือพวกนักปราชญ์หรือพวกปรัชญาของกรีกโบราณ นะครับหมายถึงนักปราชญ์ที่นี่หมายถึงพวกปรัชญาของพวกกรีกโบราณฉะนั้นนี่จึงเป็นแนวทางที่อันตรายและเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องระวังและออกห่างเพราะมิฉะนั้นแล้วพี่น้องเราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไรพี่น้องเมื่อไหร่ที่อิสลามจะกลับมายิ่งใหญ่เมื่อไหร่ที่อิสลามจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจนกว่าว่าเราจะมีความเชื่อที่เหมือนกันและความเชื่อของเราจะเหมือนกันได้อย่างไรพี่น้องตราบใดที่เราไม่เอาความเชื่อของเรามาจากอัลกุรอานมาจากสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราอยากรอดไหมถ้าหากว่าเราอยากรอดเราจะต้องย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่ยุคในสมัยท่านรอซูลเนี่ยบรรยุคสมัยซะลัฟเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เขาเชื่อกันแบบไหนเขาศรัทธากันอย่างไรพี่น้องเราจะเอาคนยุคหลังมาเป็นมาตรฐานไม่ได้ตราบใดที่สิ่งที่คนยุคหลังนั้นเขาเชื่อไม่เหมือนกับคนยุคแรกคนยุคหลังจะดีกว่าคนยุคแรกได้ยังไงพี่น้องเพราะอัลลอฮฺตะอาลายืนยันแล้วอัลลอฮฺตะอาลาบอกแล้วรับประกันแล้วท่านรอซูลยอมรับแล้วและยืนยันแล้วว่าสิ่งที่จะทำให้เรารอดนั้นก็คือสิ่งที่คนในยุคสมัยนั้นเชื่อและปฏิบัติฉะนั้นพี่น้องครับเราหันกลับมาเถิดพี่น้องกลับมาสู่กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ที่ถูกต้องกันเถิดเพื่อที่เรานั้นจะได้รับกับทางนำเพื่อที่เราได้รับจะได้รับกับความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์